Toyota Kijang Innova ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถ เอ็ม พี วี ที่ตอบโจทย์ครอบครัวและการใช้งานที่หลากหลายได้อย่างยอดเยี่ยม โดยรุ่นใหม่นี้ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพการขับขี่เพื่อตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะผู้ที่มองหาความสะดวกสบาย ความทนทานและฟีเจอร์ล้ำสมัยในรถคันเดียว เครื่องยนต์ของ Toyota Kijang Innova สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือก สอง แบบได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังพอเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และรุ่นไฮบริดที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น และให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเงียบกว่า โดยทั้งสองรุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหล และช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ Innova ใหม่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น ด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่กระจังหน้าขนาดใหญ่และเส้นสายที่เฉียบคมล้ำยุคล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มความหรูหรา ขณะที่ด้านท้ายรถก็ได้รับการออกแบบให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น สร้างความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี มากกว่ารถครอบครัวแบบเดิม ภายในห้องโดยสารได้รับการพัฒนาให้พรีเมียมขึ้นทั้งวัสดุที่ใช้การจัดวางอุปกรณ์และเทคโนโลยีต่างๆ หน้าจอกลางแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมหน้าปัดแบบดิจิทัลบางส่วนที่ให้ความรู้สึกทันสมัย เบาะนั่งแถว สอง แบบกัปตันซีทรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย มีช่อง ยู เอส บี ห่อลายจุดระบบชาร์จไร้สายและช่องแอร์หลังที่ช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความสะดวก ในด้านความปลอดภัย Toyota Innova รุ่นใหม่มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดอับสายตา ซึ่งทั้งหมดช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล Toyota Kijang Innova ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาประมาณเริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อพิจารณาจากความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง และราคาขายต่อที่ดี หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข้อมูลยานยนต์ที่น่าสนใจจากเรา เอส เค Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า